สวัสดีครับนะสวัสดี FC Tong Biotec ครับผมนะครับนะมื้อนี้อยู่ฟาร์มเสี่ยน้อยครับนะหลังจากที่บ่ได้เข้ามาโดนละนะครับนะ มื้อนี้อากาศดีนะครับนะอยู่นี่ก็อินดูบราซิลนะครับนะเนื้อตัวล่ำสันมากนะครับนะเนื้อตัวล่ำสันมากนะครับนะหลายคนก็ที่ติดตามช่องของ Tong Biotec นะครับนะอาจจะเห็นนะตัวนี้เพิ่งคลอดลูกไหมนะครับนะเพิ่งครับขนาดเพิ่งคลอดไหมนี่นะครับนะ ยังแบบโอ้เนื้อตัวดีมากนะน้ำเลี้ยงดีครับนะสำหรับฟาร์มพี่น้อยนะครับนะตะโตแบบ นะเบื้องนาครับนะซุ่มนาครับกระบาล นะสวยงามมากนะครับตัวนี้ปุ้มปุ้ยนะครับนะพี่น้อยเป็นลูกใครนะครับตัวนี้
เป็นลูกพ่อฟินิกซ์ ปุ้มปุ้ยเป็นพ่อเขาคือฟินิกซ์แล้วก็แม่ หนึ่งนคร
นะครับพี่น้อยทักทาย FC กันนิดนึง
สวัสดีครับผม
นะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกของ อะไรนะ
ฟินิกซ์
ฟีนิกซ์ใช่ไหมฮะโอ้นะฮะใหญ่มากนะฮะตัวนี้ง่ายขึ้นหลายนะพี่น้อยนะ
หนึ่งนคร ใหญ่
นะครับนะฮะ ก็ตัวนี้ใครครับตัวนี้
ดาวเรือง
ดาวเรือง
ดาวเรืองยอดอาเซียน
นะครับนะฮะ โอ้พี่น้องครับนะฮะ
มิตรภาพเจ้ารัก
มิตรภาพเจ้ารักนะสายเลือดดีมาก ตัวนี้ท้องยังครับ
ตอนนี้ท้องปลาเกียว
ท้องปลาเกียว
ตอนนี้จะไปบันหมี่แล้ว
จะไปบ้านหมี่ลพบุรี
บันหมี่ลพบุรี
ไปที่ไหนนะฮะพี่น้อย
บรรรัตน์วิบูลย์ฟาร์ม
นะฮะอ๋อ
บ้านหมี่ลพบุรี
นะฮะ บ้านหมี่ลพบุรีนะฮะของพิกาดนะครับนะฮะของพิกาดนะครับนะฮะ
ยังท้องไว้3
อ๋อ
ตัว 4 ตัว
ตัว นะฮะตัวนี้เป็นแม่ของตูมตามนะครับนะเป็นแม่ของตูมตามนะเป็นลูกสาวยอดอาเซียนนะพี่น้อยตัวนี้
ยอดอาเซียน
นะครับนะลูกสาวยอดอาเซียนนะครับ
ยอดอาเซียนมิตรภาพเจ้ารัก
ยอดอาเซียนมิตรภาพเจ้ารัก
เจ้ารัก
นะครับนะฮะ ป๋อตัวนะครับนะ ใหญ่มากเนี่ยตัวละโตนะครับนะ พี่น้อยเห็นพี่น้อยว่าจะมีแบ่งปันอยู่ฝั่งไหนนะ
อยู่ฝั่งนู้นเป็นวัวเก่า ที่ผสมท้องแก่ละ
ท้องแก่แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยว เราไปดูกันช่วงนี้มีวัวเกิดขึ้นใหม่หลายตัวนะที่ฟาร์ม
อยู่ข้างฝั่งนู้น
นะครับนะ หลายตัวเลยนะครับแล้วก็มีโตแบ่งปันกันพี่น้องครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน นะบ่ได้เข้ามา โดนนะครับพี่น้องครับนะ หลายโตก็ง่ายขึ้นนะครับนะฮะเปลี่ยนแปลง พี่น้อยตัวนี้เป็นแม่ของปุ้มปุ้ยเนาะ
แม่ปุ้มปุ้ย
ถูกไหมครับนะ พี่น้องครับนะเบิ้งครับอุ้ยนะ ผู้ใดมักแบบหนังหนาซาไงนะครับนะ แต่ถ้าหลังตรงๆนะครับนะฮะ สวยๆงัวสายเลือดดีต้องมาที่ฟาร์มพี่น้อยนะครับนะฟาร์มเสี่ยน้อย
วัวสายเก่า แม่หนึ่งนครพ่อแม่คิงโพดำคอบล่าพ่อหนึ่งนคร
โอ้นะสวยมากตัวนี้นะครับนะสวยมากล่าสุดได้รูปดวงตะวันใช่ไหมฮะตัวนี้
ดวงตะวัน
ดวงตะวันนะเดี๋ยวไปดูกัน
มามามา มามา
ตัวนี้ลูกใครบ้างครับ
ลูกดวงตะวันสองตัว
ลูกทั้งสองตัวเลย ตัวนี้เป็น ครับ โอ้โห แข็งแรงดีจังเลยพี่น้อย
ตัวนี้แข็งแรงมาก
เดี๋ยวแข็งแรงมาก
มานิ่งแล้ว
โอ้หลังไหมพี่น้อย ตัวนี้เป็นลูกของดวงตะวันใช่ไหมครับ
ดวงตะวัน
โอ้สายเลือดดีมากนะสายเลือดดีมาก
ดวงตะวันหนึ่งนคร
นะ แม่เป็นลูกหนึ่งนครนี่พี่น้อยนะ
หนึ่งนคร
ป้าตัวพี่น้องครับนะตัวนี้คือลูกของดวงตะวันนะครับนะโครงสร้างดีมากเลยนะฮะ อู้ทรงสวยมากครับนะ
ยังไม่ 2 เดือนหนาปึ๊ก
เหรอให้2 เดือนมาพี่น้อยนี่
ยังจะเข้า2 เดือนจะเข้า2
อ๋อ
เดือน
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ก็ลูกดวงตะวันแม่ตัวนี้เป็นลูกใครครับตัวนี้
ดวงตะวัน เจ้ารัก
ตัวนี้เป็นลูกเจ้ารักใช่ไหม
สุลต่าน
เป็นเจ้ารักสุลต่าน
บอกสุลต่าน
เจ้ารักบกสุลต่านแล้วก็นะครับนั่นมาสมดวงตะวันเนาะ
ดวงตะวัน
นะครับนะก็ออกมาเป็นตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้โอ้พี่น้องครับนะเบื้องเนื้อหนังครับนะ
ดวงตะวันหนึ่งนคร
หลังนะพี่น้อย ป้าตัว แผ่นหลังกว้างนะพี่น้อย
ส่วนแข็งแรง
แข็งแรงมากนะฮะลูกดวงตะวันพี่น้องฮะเบื้องทรงครับ
เบิ่งกำปิดเลย
ทรงดีมากนะฮะ มาพี่น้อยนั่งลงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้นั่น ป้าพี่น้องครับนะนี่คือลูกของดวงตะวันลูกชายดวงตะวันพี่น้อยก้อยมันสวยเนาะ
ก้อยปิ้น
มันเกี่ยวออกมาข้างหน้าเลยนะพี่น้อยได้สองตัวทั้งตัวผู้ตัวแม่เลยป่ะลูกดวงตะวันอยู่นี่
ก้อยบิดเกลียว ตัวผู้ตัวเมียทั้งคู่ตัวนึงตัวผู้ตัวเมีย
นะตัวนั้นตัวแม่ นะครับนะตัวนี้ตัวผู้ฮะป๋อท่านได้2 เดือนนะพี่น้องครับนะ ล่ำสันมาก นะพี่น้อยขอกดไลค์นิดนึง ตัวนี้อยากเข้ากล้องด้วยเดี๋ยวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตอนนี้มันยัง
ยังไม่มีชื่อเหรอครับ
ไม่มีชื่อเดี๋ยวรอยโต
อ๋อตัวแข้งขาไหม
ดูลักษณะ
เนื้อสายเลือดดีมากนะครับนะแม่เขางามน้ำนะครับนะฮะ แม่เขางามน้ำนะฮะ
ใหญ่กว่าแม่
ทรงก้อยนี้เป็นนั่นเลยเนาะ
ก้อยบิดเกลียวโคนกำเลยกำปิดเลย
นะสวยมากนะครับนะ ครับนะ
หูก็ยาวยาว
นะ ดูโคนนะ โคนกำนะ
ยาวเยอะ
หลังเป็นกระดานนะไม่ผิดหวังนะฮะสีดีด้วยครับพี่น้อย
สีนี่แดงเข้มเลย
นะสีแดงเข้มเลยตัวนี้ นะครับนะสวยมาก นะครับนะไม่ผิดหวังตัวนี้
ใหญ่
นะใหญ่นะฮะ นะเบื้องหลังนะฮะ
วันนี้พอดีวันนี้2 เดือนพอดี
2 เดือนนะฮะอ๋อ
2 เดือนพอดี
มื้อนี้2 เดือนพอดีพี่น้องครับนะฮะ
วันนี้พอดีเลย
วันนี้ครบรอบ2 เดือนนะฮะนะสวยมากเลยนะครับ นะสวยมาก โอเควันนี้มานะครับพี่น้อยเอาลูกไส้มาอวดนะครับนะสวยจริงๆนะครับนะ หลังผมมักนะฮะ ทรงหูนะครับนะทรงสวยมากแล้วก็หลังนะครับดูครับ
อ้วนแข็งแรง
นะแข็งแรงมากพี่น้อยบอกนะครับนะเบื้องหลังนะง้อน้อย2 เดือนนะครับนะสีแดงเข้มเนี่ย นะ กระทู้ขาตรงแข็งแรงมาก
แข็งแรง
กระทู้ขาแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
นะครับนะ โอเคพี่น้อยเดี๋ยวเราไปข้อต่อไป นะ
ต้องผูกเชือกไม่ถูกก็ไล่คน
รอ เดี๋ยวเราจะไปคอกต่อไปพี่น้องครับนะ ตัวนี้ลูกของ ดวงตะวันนะครับนะคู่นี้นะครับนะสวยมากนะครับ วันนี้มีสมาชิกเกิดใหม่นะครับนะฟาร์มพี่น้อย นี่ งัวนมนะครับนะ ของพี่น้อยนะครับ พี่น้อยฝนตกทุกวันไหมช่วงนี้
โอ้ตกทุกวันเพิ่งจะไม่ตก2 วันนี่แหละ
นะพี่น้อยแล้วบอกว่านะฮะอยู่ พี่ตกทุกมื้อนะฝนนะครับนะ
ตกทุกวันตกหนักเลย
ครับอยู่ฟังพุ่นนะครับนะบักหลายครับนะอินดูประสิน นะครับ โอ้พี่น้อยฝั่งนู้นมีแต่สุดๆเลย เดี๋ยว
ลุกลุก
พี่น้อยเดี๋ยวผมขอฝั่งนู้นกันได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาวนมาฝั่งนี้ โอ้มันละลานตายหมดเลย นะครับนะ มีแต่โต
เดี๋ยวจะ
งามๆพี่น้องครับนะฮะ
มามามา
เบิ้งครับนะ จะดูตัวไหนก่อนทีเนี้ย
มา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 เร็วมา มามามา มามา
ไม่เป็นไรไม่มาละ
เดี๋ยวจะจับผูกไปก่อน
นะครับ โอ้ตัวนี้พี่น้องครับนะตัวนี้เป็น หลานของแดงกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับนะตัวนี้พุ่มพวงนะครับนะ ลูกสวยมากนะบอกเลยว่าลูกสวยมากนะครับนะตัวนี้นะ ลูกสวยมากๆนะครับ ลูกกับขุนล้ามนะครับนะตัวแม่นะครับเมื่อกี้เขาเปิดราคาไป 160,000นะพี่นายนะ160,000
กาจองไปแล้ว
อ๋อพี่กาจองไว้อีกเอ้าเหมาคอกละมั่งพี่กาเนี่ย นะกาแฟก็จองนี่ใช่ไหม นี่พี่น้องครับนะใบชานะครับนะน้องใบชานะครับนะตัวนี้นะครับนะลูกของ ขุนล้ามนะฮะนะลูกของแมวนึงฮะพุ่มพวงนะครับ เอาเด็กๆป๊อดหัวหน่อยไหมโตเร็วเลยพี่น้อยเด็กๆชุดเนี้ย นะครับตัวนี้กาแฟนะครับเนี่ยลูกของ พายจำปาบิ๊กซีนะครับ เบิ้งไทยครับตัวนี้ท้องแล้วครับนะท้องปลาเกียว นะตัวท้องเรียบร้อยนะท้องปลาเกียว นะครับ ท้องปลาเกียว นี่สาวน้อยดังคมนะ ไปละนะครับ สาวน้อยดังคม
สี
พี่น้อยหันหน้ามาหน่อยครับนะฮะ หยุดลูกหยุดหยุดหยุดตัวนี้นะครับพี่น้องครับนะนี่คือใบชานะครับนะตัวนี้เป็น ลูกของเจ้ารักไหมพี่น้อย
ลูกเจ้ารัก
นะลูกเจ้ารักครับนะตัวนี้นะ
แม่
พายจำปาบิ๊กซี
บิ๊กซีพายจำปา
บิ๊กซีพายจำปาหรือพายจำปาบิ๊กซี
พ่อพายจำปาแม่บิ๊กซี
อ๋อแม่บิ๊กซีโอเคนะครับนะตัวนี้นะขวัญใจเสียเป็ดนะเนี่ยตัวเนี้ย นะขวัญใจเสียเป็ดนะตัวเนี้ยนะตัวเร็วมากเสียเป็ด
โตไว แล้วก็สวย
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้เสียเป็ดดูก่อนนะเผื่อเสียเป็ดนะกำลังรับชมอยู่นะครับ
เจ้าของก็ยังว่าสวย โตไว
ปอดนะฮะใบเยอะพี่น้อย
ใบสวย
ใบสวยมาก นี่อ่ะหูไม่ทิ้งนะนี่
คือสีอ่ะสีสวย
นะ
สีกระจัดลำตัวก็ใช้ได้
ใบยาวนะ ก้อยเกี่ยวนะอันนี้หูวัดทิมมาซิ นะครับ นะใบกว้างนะฮะใช้ได้เลยนะครับนะสีดีนะพี่น้อย
สีนี่แดง
นะ นะ
เหมือนประมาณแดงอ่ะ
พื้น ตัวสีแดงนะครับนะไม่มีกะไม่มีลายนะครับนะไม่มีกะไม่มีลาย นะครับ
สวย
พี่น้อยแม่เขาคือตัวนี้เนาะกาแฟ
แม่คือกาแฟ
ท้องปลาเกียว
ท้องปลาเกียว
มีเจ้าของยังครับตัวนี้
ก็มีคนจองอยู่ต้องถามคุณกาดก็ก่อน
นะให้คุณกาดตัดสินใจก่อนใช่ไหม <laughs> พี่กาดรีบตัดสินใจนะท้อง ปลาเกียวนะนี่ นะครับท้องปลาเกียวนี่สีแดงดีมากนะสีแดงดีมากนะ ท้องแล้วท้องแล้วตัวนี้นะ เดี๋ยวให้พี่กาด ให้สิทธิ์ตัดสินใจก่อน นะสละสิทธิ์นี้คนต่อคิวเพียบนะ นี่พี่น้องครับนะฮะเบิ้งครับให้ลูกเก่งพร้อมนะครับนะ
สวย ดั
ให้ลูกเก่งพร้อม
งมีด้วย
นะสวยมากนะ รูปๆเก่าๆของซี่แสดงว่านะตัวหัก <laughs> ลูกรักนะครับนะ นะพี่น้อยตัวนี้สวยจัง
ตัวนี้คุณราม
ตัวนี้ลูกขุนรามนะครับ ป้าตัวนี้ลูกขุนราม
คุณราม แม่หลานแมงกะสินพ่อคุณราม
สวยมาก แม่คือพุ่มพวงเนาะ
แม่พุ่มพวง
โอ้สวยนะพี่น้อยตัวนี้ รู้ป่ะ
สวย
ไม่สวยหน้าดิหน้าคมเลยตอนนี้ นะพี่น้อย หน้ามันคมเลยนี่
เหมือนแม่ ลำตัวดี
อ่ะรู้ป่ะ <laughs> ตัวดีมากนะตัวเร็วนะเด็กๆชุดนี้
กระดูกใหญ่โตเร็ว
นี่ตูมตามอ่ะ
ตาม
ว่าไงลูกตูมตามพี่น้อยใบเยอะนะนี่ตูมตามนี่
ใบยืดไหลมาเรื่อย
ไหลมาเรื่อย
ลำตัวก็เริ่มยาวละ
ปอ ตัว
ดังคม
นะ ลูกของแม่ดาวเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ น้องดาวเรืองนะครับนะเดี๋ยวทายอยู่ถึงขอบของถึงนะครับนะที่เป็นลูกของยอดอาเซียนนะครับนะตัวนี้คือลูกซ้ายเขานะครับนะ
ดังคม
ดังคมนะครับนะ ใบสวย
ตาดีเลย
ตูมตาม นะตานี้กลมแบ๊วเลยนะครับนะ ตาบลึกนะครับตัวนี้นะตาสวย นะดูใบ
แล้วก็ยกที่ด้วย
นะยกดีด้วยนะครับ กี่เดือนพี่น้อย7 เดือนได้ยัง
น่าจะ6 เดือน7 เดือน
6 เดือน7 เดือนนะ
นะกำลังในก็ได้
เดี๋ยวเราจะมุด นะเราสายมุด เดี๋ยว พี่น้อยผมไม่รู้ว่าจะมุดไปยังไงเพราะว่าไอ้ตูมตามนะฮะมันก็ขวางผมอยู่ไปฝั่งนู้นเดี๋ยวตัวนั้นนะฮะดันผมออกช่องทางพิเศษอีกนะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกแล้วกันนะครับนะจะไปมุดมองนั้นทีเดียวแม่นี่ส่งออก
ปีน
นะฮะช่องทางพิเศษนะครับ สวยนะนี่นะครับ
สวย
นะสวยดีนะตัวนี้ นะก้อยเกี่ยว
รอคิดว่าตัวนี้รออนาคต
สวย นะอนาคตแน่น่าติดตามตัวเนี้ย
สีกำลังเปลี่ยนแดงแล้วเพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนละ
เหรอ มันน่ามคมไหมพี่น้อย
หน้าคมแล้วก็ตาดีแล้วก็
นะ ก้อยนะก้อยเกี่ยว
แล้วใบคือก้อยสวย
สวย ก้อยสวยมากนะฮะพี่น้อยตัวนู้นลูกใครตัวนั้น
แต่ ตอนนั้นลูกตัวขางอน่ะลูกเจ้าซัน
อ๋อ
แม่ขางออยู่ฝั่งนู้น
แม้นใบกวงนะฮะแม่ของซูโม่ นะฮะโอ้สวยมากโอเค น่าติดตามพี่น้อยตัวนี้นะ
อนาคตพ่อพันธุ์
ตูมตามนะครับนะตูมตาม นี่ไงผม <laughs> ไว้ไม่ได้โอเคไม่ได้พี่น้อยเดี๋ยวมาฝั่งนี้ต่อนะครับพี่น้อยตัวนี้ยังมีตัวนี้เปิดราคาไหมตัวนี้
ตัวนี้มีคนจองละ
ตัวนี้มีคนจองละนะฮะ
จะไปโคราช
โอ้จะไปโคราชพี่น้องครับนะขายดับขายดีตัวนี้
ผสม ซุปเปอร์เฮง
สวยมาก สมซุปเปอร์เฮงจะไปโคราช พุ่มพวงนะครับมีคน มีตัวนี้ยังเปิดราคาอยู่ไหมครับ
พุ่มพวงก็ วรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มก็ จองเอาไว้ละ
อ๋อนะครับนะโอ้พิกาดนะสงสัยต้อง นะต้องเหมาลายรถ10 ล้อ
จะขอแบ่งลูกแม่แดงน้อยอยู่
นะครับนะ
แต่ขอเก็บเอาไว้ก่อน
นะสวยมากนะครับ ตัวนี้ลูกแม่แดงน้อยเหรอฮะ
แม่แดงน้อย
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซันใช่ไหม
เจ้าซัน
นะตัวนี้ลูกเจ้าซันนะครับพี่น้องครับนะ
หนึ่งอุบลโตเร็ว
เจ้าซันหนึ่งอุบลนะครับนะเนื้อตัว
ตัวจะเท่าแม่แล้ว
โอ้พี่น้องครับนะใหญ่ไว้ครับตัวนี้นะครับนะ
เดี๋ยว14 เดือนเป็นสัตว์ละ
นะ กี่เดือนพี่น้องตัวนี้
ตอนนี้น่าจะ4 เดือน5 เดือนเหมือนกับ
เอารุ่นด้วยกัน
ไล่ๆกับกาแฟ
รุ่นนี้ก็ 4-5 เดือนเนาะ
ไล่ๆกัน 4-5 เดือนเหมือนกัน
นะครับนะใหญ่มากนะครับนะเบิ้งครับ นะ โอ้สวยนะพี่น้อยนี่เนาะ
สวย
นะสวยมาก
งัวเด็กๆมันดี
ครับ
เนื้อตัวเยอะ
เนื้อตัวดีมากนะ นี่ครับพี่น้องครับนะ แม่พุ่มพวงนะครับนะ ตัวนี้ท้องยังนะพี่น้อยนี่
ตอนนี้
ผสมค้างเหรอ
ยัง จะผสมปลาเกียววันนี้แหละเป็นสัตว์
อ๋อจะผสมปลาเกียววันนี้โอเค นะครับนะ ป๊อโถแผ่นหลังไหมขนาดง้อน้อยไหม ตัวนี้คือแม่แดงน้อยนะครับนะแม่เข้าแม่รักนะครับ ตัวนี้นะครับนะแม่เข้าแม่รักนะครับลูกหนึ่งอุบลนะครับ
แค่ลูกแต่หลังกว้างก็ถือว่า
นะ ลูกหนึ่งอุบล ตัวนี้ก็ลูกแม่แดงน้อยเนาะ
ลูกแม่แดงน้อย
นะลูกแม่แดงน้อย นะแดงฟีนิกซ์นะครับนะแดงฟีนิกซ์ ส่วนตัวนี้ก็คือกาแฟ
กาแฟ
นะครับนะกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราขอไปชมคอกนู้นนะครับนะไม่ได้มานานแฟนคลับพี่น้อยคิดถึง นะแฟนคลับพี่น้อยคิดถึงนะครับ โอ้ยใบ เยอะจังตัวนี้ หน้าคมกริบนะครับ นี่นะตัวนี้ลูกสุลต่านพี่น้อย ตัวนี้ลูกฉลามขาวนี่
ตัวนี้ลูก
เนาะ
มิตรภาพ
ลูกใครนะ
มิตรภาพฉลามขาว
อ๋อมิตรภาพฉลามขาว
ท้องแก่ละท้อง6 เดือน
ป้าตัวเขาไหม
6 เดือน 7 เดือนนี่แหละ
นะเขานี่เป็นนั่นเลยเนาะ
เขาคลาสสิก
<laughs> คลาสสิกมากนะเขาใหญ่กลม
เป็นงัวสายเก่าหน้าสวย
นะฮะหัวสายเก่านะฮะ
มิตรภาพฉลามขาว
มิตรภาพฉลามขาวนะฮะ
ท้องซุปเปอร์เฮง น่าจะ 6-7 เดือนละ
ป๋าตัว กระบาลกว้างมากพี่น้อยนะรับเลย
กระบาลสวย
ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ท้องใครนะฮะ
ซุปเปอร์เฮง
เปิดราคาหรือเปล่าตัวนี้
ตอนนี้ไม่ได้เปิดมันเป็น งัวแม่อายุเยอะละ
อ๋ออายุหลายละนะครับ
4 ลูกละ
นะ มันเท่าละนะครับนะพี่น้อยเลยนะบ่ท่านในป่าราคานะครับแต่เขานี่
แต่ว่าถ้ามีใครสนใจก็อยากได้เอาไปต่อก็อยากไปเลี้ยงก็ได้ไม่เป็นไร
มาดู
ก็มาดูแล้วก็คุยกัน
มาคุยกัน มาดูมาคุยกันเอา
แต่ไม่ได้เปิด
นะครับนะพี่น้องครับนะมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับนะฮะ นะใหญ่มากนะครับ
สวยตอนนี้
สวยมาก นะสวยๆทั้งนั้นนะครับนะนี่เลยพี่น้องครับนะฮะ จะบอกให้นะตัวนี้นะครับนะลูกของตัวนี้ลูกคิงนะพี่น้อย
คิงโพดำ
ปอดใหญ่มากนี่ทองคำขาว
ทองคำขาวคิงโพดำแบ็คเกิล
นะครับพี่น้อยตัวนี้ใครครับ
ผมมีกาแฟมาจากคอกนู้น
เอาเหรอ กาแฟ
มามามา
กาแฟ
มามา
เดี๋ยวไปดักหนากัน <laughs> เดินมาจะเดินมาฝั่งไหน
ใบชาใบชา
นะครับนะฮะใบชา ใบชาลูกกาแฟ นะผมกับเอิญสลับไปสมา ลูกกับเมียนี่แหละนะครับนะฮะ สวยนะพี่น้อย
สวย
มายืนอย่างนี้ยิ่งเห็นยิ่งชัด
ดูทุกคนก็ยังว่าสวย
มาแล้ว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 
มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใบชามา
มาแล้วใบชา หยุดก่อน
มา
นี่ชัดเลย
มา อะไร
<laughs> โอเค
ออกไปอยู่นี่
ครับไอตัวนั้นไปไหนนะครับที่ซื้อมาจากเสรินไปไหนนะ
นู่นอยู่ข้างนอก
อ๋อ เดี๋ยวผมขอไปอัปเดตอะไรล่ะ ไอ
เมษา
เมษานะฮะลูกสาวเสริน นะก่อน นะไม่ได้เจอกันนาน
เช็คไว้
อยู่กับน้องๆเหรอ โอ้ใบเยอะจัง มันน่าเก่งนะพี่น้อย
หน้าคม
หน้าคมเลย
ส่วนสะพายเลยไม่เที่ยงเหมือนเมื่อก่อน
รอก่อน
ส่วนสะพายเราตัวหมด
โอ้เป็นฝูงเลยป่ะเนี่ย
ไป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 
ไปลูกไป เนี่ยเด็กๆน้อยๆฮะนะสมาชิกเกิดใหม่เยอะมากฟาร์มพี่น้อยตอนนี้นะ เด็กๆรุ่นใหม่นะฮะ
เดี๋ยวไปปิดประตู
ไปเลยไปเลย แต่ไปอยู่ร่วมกันเนี่ยไอ้ใบชามันสีดันมูเลยเนาะ
สีเข้มลำตัวยาว
นะสีเข้มลำตัวยาว มากนะฮะ มอน้อยรุ่นนี้ตรงตัวนี้นะครับนะฮะ ตัวนี้เป็น
ปิดประตู
signature ของฟาร์มเลยนะเนี่ย พี่น้อยเดี๋ยวผมไปนะ
ไม่ต้องครับ ครับ
เดี๋ยวพาเบิง เด็กน้อยรุ่นนี้พี่น้องครับ
ไปไป
นี่เดี๋ยวมาดูเมษากันนะ หน้าคมกริบนะพี่น้องครับนะ สนสะพายไหมนะฮะสนเขาไหมนะวันเลยเปรียวๆนะครับนะเลยเปรียวๆนี่ลูกคุณลามนะครับนะ ลูกสาวคุณลาม ตัวนี้ลูกซุปเปอร์คาร์เปล่า
ซุปเปอร์คาร์
ตัวนี้ลูกซุปเปอร์คาร์นะครับเพชรพันล้านนะแม่แดงฟีนิกซ์นะครับ
แม่แดงฟินิกซ์
นะ ตัวนี้ลูกซุปเปอร์คาร์ นะแม่แดงฟีนิกซ์นะครับ สีดีจังพี่น้อย นะสีดีเลยนะครับ ตัวนี้ลูกของ ขุนราม ตัวนี้ลูกของมาริโอนะครับนะฮะเมษานะครับ ตัวนั้นลูกของเจ้าลักนะครับ นะฮะ กับใบชานะครับ นี่เห็นมาตะหน่อยตะอ่อนตะออดนะฮะ โอเคครับพี่น้อยเดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นมีใครตัวไหนจะเปิดราคาบ้าง นะทางเขาคลาสสิกอลังการ นะช่วงนี้อยู่แถว มวกเหล็กปากช่องนะฝน ตกทุกวันนะครับนะ ตกทุกวันช่วงนี้นะครับ ถ้ามันตัดไปแสดงว่าเมมผมเต็มนะพี่น้อง นะครับนะเพราะว่า ยานตะเมมเต็มมาตอนนี้ วันนี้มีโอกาสมาเล่นกับพี่น้อยนะฮะหลังจากที่บริมาโดนตัวนี้ดื้อผมจำได้เลยตัวนี้ มันอยากจะวองๆจากหน่อยตัวนี้ พี่น้อยตัวไหนครับจะเปิดราคาบ้าง อู้ตัวนี้เลยป่ะครับ ป้าตัวหนาดีแท้
สี่ตัวนี่เปิดละสี่ตัว
สี่ตัวนี้เปิดหมด
ในราคาท้องอ่ะในท้องก็ ตัวละแสน
ใน ตัวละเท่าไหร่นะ
ตัวละแสน
ตัวละ100,000พี่น้องครับนะตัวละ100,000 บาทตัวนี้เป็นลูกของสุลต่านใช่ไหม
สุลต่าน
ป๋อโทษพี่น้องครับนะกลมหมูหลูดเลยครับนะ
ลูกสาวเก่า ใหญ่ยักษ์
ท้องใครนะฮะตัวนี้
ตัวนี้ท้อง ซุปเปอร์เฮงน่าจะเป็นซุปเปอร์เฮง
ซุปเปอร์เฮงนะเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่ซุปเปอร์เฮงกับคอบลามีสองตัว
ครับมี2ตัวนะที่เราผสมไว้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนะฮะท้องที่เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้น่าจะท้องที่สามท้องสี่อ่ะท้องสี่
ท้องสี่ในท้อง
ท้องนี้ท้องในท้องสี่
นะครับนะฮะท้องเดี๋ยวผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนถ้าเกิดว่ามันตัดไป ครับ
083-555-4456
อีกครั้งหนึ่งครับ ครับ
083-555-4456
นะตัวนี้คือลูกสาวสุลต่านนะครับนะ
สุลต่าน
หูจักสายแม่ป่ะครับสุลต่านบวกอะไร
สุลต่านเป็นสายเก่านำโชคอะไรเนี่ยนำโชค
อ๋อ นะสุลต่านนำโชคป่ะครับ
นำโชค
นะพี่น้องครับนะกรมมูลลูดครับกี่เดือนแล้วพี่น้อยนี่
นำโชคเก่าอ่ะ
นะกี่เดือนแล้วครับ ท้องกี่เดือนละ
น่าจะ4 เดือนถึงละท้อง4 เดือน
นะท้องหวาน4 เดือนครับนะฮะท้องหวาน4 เดือน นี่พี่น้องครับนะฮะท้อง4 เดือนนะครับ
ใหญ่ยาว
นะใหญ่ยาวนะลูกที่4ในท้องนะครับนะลูกที่4ในท้อง นะครับนะฮะ
ตัวนี้คือแม่รอนะ
อ๋อตัวนี้แม่ไอ้รอเหรอ
แม่รอ แม่รอผสมบูสองตอนตัวนี้คือแม่รอ
อ๋อ ครับนะฮะจำได้ตัวแม่นี้แหละครับ
แม่นี้ก็เหมือนกัน อันนี้ผสมปลาเกียว
ลูกใคร
ลูกแดงกสิน
ตัวนี้ลูกของลูกสาวแดงกาฬสินธุ์
แดงกสินบวกอาราปาโต้
แดงกาฬสินธุ์บวกอาราบัตโตนะฮะป้าตัว
แม่ เขาเป็นอาราปาโต้แดงกสิน
ครับนะเขานะสวยมากนะเป็นวงเนี่ยนะหลุมหัวใจเลย
ใหญ่
<laughs> นะใหญ่นะครับนะครับ
มันวัวไซเก่า
ท้อง
ตอนนี้ผสมปลาเกียวยังไม่ตรวจ
จะไม่ตรวจ
แต่คือขายในราคาท้องตัวละแสนละแสน
นะฮะรับประกันท้องใช่ไหม
รับประกันท้อง
นะฮะ
ต้องตรวจท้องแหละ
ตรวจท้องนะครับนะผสมกี่เดือนนะพี่น้อย
ตัวนี้ผสมไป รอตรวจนี่แหละรอตรวจ
รอตรวจนะฮะ
ผสมปลาเกียว
โอเคนะฮะผสมปลาเกียวนะรอตรวจท้อง
อีกตัวนู้นตัวไหนก็ผสม ซุปเปอร์เฮง
ตัว
ตัวนี้ผสมคอบล่า ตัวนี้6 เดือน7 เดือนแหละ
ไหนฮะ
ตัวหนาหนาเจ็ดเดือน
อ๋อตัวนี้เป็นลูกของใครนะตัวนี้ผมไม่ได้ตรวจเองมันจำได้อยู่
ตัว ซันลูกซัน
ลูกเจ้าซัน ท้อง
ท้องคอบล่า
คอบล่า
น่าจะ6-7 เดือนแหละ
ครับนะฮะน่าจะ6-7 เดือนละ 100,000เหมือนกัน
ตัว เหมือนกัน
นะตัวนี้นะครับ
<coughs> ตัวนี้ลูกแดงกสิน
คู่สีแดงนี่คือลูกแดงสีทั้งคู่เลย
ไอ้ แดงมาสิง
อ๋อนี่ลูกแดงบ้านสิงห์
แดงมาสิงไม่ใช่แดง
นะครับนะฮะตัวนี้ท้องใครครับ
ตัวนี้ผสม ซุปเปอร์เฮง
ตรวจหรือยัง
รอตรวจ
รอตรวจ นะฮะซุปเปอร์เฮงรอตรวจ
ตวละแสนคือในราคาท้องอ่ะ
นะคัรับ นะครับเดี๋ยวถ้ามีการซื้อขายก็มาตรวจเราท้องก็เอาไป
ใช่
นะ100,000 บาทนะฮะตัวนี้ลูกแดง
แดงมาสิง
บ้านสิงห์นะฮะ
ตัวนี้ท้องที่สอง
ตัวนี้
ในที่สามในท้องตัวนี้ ที่สามในท้องตัวนี้ก็เหมือนกันที่สามในท้อง
อ๋อพี่น้องครับนะฮะ
เหมือนกันวัวรุ่นเดียวกันสามตัว
ตัวนี้ลูกแดงกาฬสินธุ์ตัวนี้ลูกแดงบ้านสิงห์ถ้าเกิดว่าท้องนี่ก็คือท้องที่3
ท้องที่สาม
อยู่ในท้องนะครับพี่น้องครับนะฮะตัวนี้ลูกเจ้าซันเนาะ
เจ้าซัน
นะครับนะฮะท้องคอบบ้า
ตัวนี้หลายเดือนละ
นะหลายเดือนละนะฮะตัวละ 100,000 บาทนะฮะ
น่าจะ6-7 เดือนละ
แล้วตัวนอนอยู่ฮะตัวนี้มีราคาหรือเปล่าพี่น้อย
ตอนนั้นมัน มันปากมันเหยินถ้าใครเอาก็ขายเหมือนกัน
อ๋อตัวนี้มันสีนะยิ้มจักน้อยนะฮะ
ยิ้มยิ้มฟัน
นะยิ้มยิ้มอารมณ์ดีนะครับนะ
ตัวนี้ขายกัน
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่พี่นะ
ตัวละแสนเหมือนกัน
แสนเหมือนกัน
ต่อได้
นะใหญ่มากงัวสาวป่ะครับ
งัวสาว
ตัวนี้เป็นงัวสาวพี่น้องครับนะฮะกระบาลดีมากนะครับนะกระบาลดียาวลำตัวยาวมากนะครับนะยาวใหญ่นะครับนะ
ราคาเท่ากัน
โค้งสร้างดียุนี่หาโตตัวละแสนหมดเลยนะมีทองว่างงัวสาวตัวเดียว
ต่อตามได้
นะครับนะ นี่พี่น้องครับนะ แต่ผมมักตัวพี่แล้วเนี่ย หนาไงอุดรูดเลย
ใหญ่ยาว
<laughs> ใหญ่ยาว
และให้ลูกเก่งให้ลูกสวย
กว้างมากนะฮะ
ให้ลูกดีทุกตัวเหมือนไอ้ร้อยรอ
ให้ลูกดีมาก
บูสองก็ให้สี นี่ออกดำ
ดีมากนะครับนะโอเคครับพี่น้องครับนะกับผู้ใดนะครับนะสนใจกับมาเบิ่งเอา นะงัวสาวตัวบนนะสูงยาวครับนะใหญ่สูงยาวขนาดตัวนั้นนะครับ นะใหญ่สูงยาวขนาดนะ ถ้าอยากให้ได้ไปคลอดเร็วกับตัวนี้ครับนี่ แม่นี่นะครับ มาเบิ่งเอาครับนะฮะมาเบิ่งเอานะครับนะมีให้เลือกหลากหลายนะครับนะงัวสาวกับหลายตัวนะมาเบิ่งเอา โอเคครับนะฮะพี่น้อยนะครับเดี๋ยวเราจะลำลา FC ละพี่น้อยมีอะไรฝากถึง FC นะฟาร์มเสียน้อยหรือเปล่าครับนะฮะทรัพย์เจริญฟาร์มอาหารสัตว์ใช่ไหม
ก็ฝาก เจริญสาหาฟาร์ม
เจริญทรัพย์อาหารสัตว์ฟาร์ม
ก็ ฝากติดตามฝาก
ครับผม
นั่นแหละสนใจตัวไหนก็ กินกลางมา
นะครับ
ตามได้
ขอเบอร์อีกครั้งได้ไหมฮะ ครับ
083-555-4456 083-555-4456
โอเคครับนะฮะ
ซับน้อยเหนือ
ครับ
ลำพญากลางมวกเหล็กสลับ
โอเคพี่น้องครับนะผู้ใดนะครับนะกำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับนะช่วงนี้นะฮะก็มีเบื้องเราก็สิมีการประกวดอย่างต่อเนื่องนะครับนะก็เห็นนะในกลุ่มนะฮะนะในกลุ่มในโซเชียลนะคึกคักนะผู้ใดถ้ามีของดีนะครับนะถ้าได้มีงัวไปนะเดินสนามนะครับนะลองเข้ามาเบิ้งนะครับนะโอเคครับนะฮะ
ก็คึกคักแหละ มีเกตประกวดก็มีกำลังมาดู
ครับ นะฮะแต่ก็นะฮะมื้อนี้ผมกับนะพี่น้อยก็ขอลำลา FC ต้องไว้ ช่องของต้องไบโอเทคไปก่อนนะครับนะพบกันในคลิปต่อไปนะครับนะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับนะโอเคพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ